การพัฒนาฝึกฝนอบรมตนเองถือเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญมากเป็นรากฐานของการพัฒนาทั้งปวงชีวิตจะสูงส่งหรือตกต่ำก็อยู่ที่การพัฒนาตนเองโดยเฉพาะในพบชาติปัจจุบนันนะี้เป็นสำคัญอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ถือเป็นสิ่งที่ช่วยหล่อหลอมชีวิตของเราให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเหมือนเพชรว่าจะฉายแสงแวววาวเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของผู้ที่ได้พบเห็นก็เพราะผ่านการเจรานัยมาครั้งแล้วครั้งเล่าบนเส้นทางของการสร้างบารมีให้เป็นผู้สมบูรณ์พร้อมในทุกๆสิ่ง บางครั้งอาจจะมีอุปสรรคล้มลุกคลุกคลานบ้างโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไรจะเอ่ยปากถามใครก็ไม่กลา้าทุกอย่างดูมืดมนอนตการไปหมดเมื่อน,นั้นให้ลองหลับตาของเราลงเบาๆปล่อยวางความคิดจากเครื่องราวทุกสิ่ง ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ตรงกลางกายกระทั่งใจสงบเราก็จะพบทางออกแล้วมองเห็นช่องทางแห่งความสำเร็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทาน,นาสูตรว่าดูก่อนสาริบุตรในการให้ทานนั้นบุคคลไม่มีความหวังให้ทาน ไม่มีจิตผูกพ,พันในผลของทานแล้วให้ทานไม่มีการสั่งสมให้ทานไม่ได้ทานด้วยความคิดว่าตายไปแล้วเราจะได้สวยผลแห่งทานนี้แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทานเป็นสิ่งที่ดีบุคคลน,นั้นให้ทานด้วยอาการอย่างนี้แล้วเมื่อทำการกริยาตายไป ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาในชั้นดาวดึงอันนี้ก็เป็นอีกพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธองค์ตรัสเกี่ยวกับเส้นทางการไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงว่าทําอย่างไรน่ยชีวิตหลังความตายเนะี่ยถึงจะได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ซึ่งที่ผ่านมาเนะ่ยเราก็ได้ทราบกันมาพอเข้าคร่าวแล้ว ก็ต้องสั่งสมบุญอย่างไรบ้างต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันอย่างไรบ้างจึงจะได้ไปสวยสุขในสุคติโลกสวรรค์สำหรับวันนี้หลวงพ่อจะเล่ารายละเอียดหรือโครงสร้างโดยคร่าวๆะะเป็นภาพรวมของสวรรค์ชั้นดาวดึง ว่ามีลักษณะการตั้งอยู่ของสิ่งสำคัญสาคัญอย่างไรบ้างนะจ๊ะเอสวรรค์ชั้นดาวดึงแบ่งออกเป็นสี่ทิศใหญ่ตรงกลางจะเป็นที่ประทับของพระอินทร์มีเวทชย,ยันประสาทสูงหนึ่งพันยอดและก็แบ่งการปกครองออกไปเป็นสามเขตใหญ่คือเขตแรกอยู่วงใน มีอยู่8เขตเขต2แบ่งออกเป็น10เขตเขตที่3ซึ่งอยู่วงนอกสุดมี14เขตรวมแล้วได้32เขตเท่ากับจํานวนพระสะหายของมคามนบรวมของพระอินทด้วยก็เป็น33เขตทางด้านทิศตะวันออกมีทิพยอุทยาน หรืออุทยานสวรรค์ที่ใหญ่โตมโหฬารมากสวยงามกว่าสวนใดๆใ,ในทิศนี้นั่นก็คือสวนจิตระดามีเนื้อที่ประมาณ500รยยอดในจิตระดาวันมีสะโบครณีสองสะคือจิตโบกครณีกับจุลจิตโบครณี ส่วนสวนนี้ที่ชื่อว่าจิตรดาก็เพราะว่ามีเถาวันที่วิจิตพิสดารบังเกิดขึ้นมากมายแต่มีเถาวันที่พิเศษซึ่งเป็นเถาชั้นยอดอยู่ชนิดหนึ่งซึ่งมีชื่อว่าอาสาวดีเถาวันชนิดนี้หนึ 1, ่งพันปีจึงจะออกดอกครั้งหนึ่งเมื่อออกผลก็มีเพียงผลเดียวเท่านั้น คลั้นออกดอกออกผลแล้วก็จะส่งกลิ่นหอมไม่แพ้ดอกปริชาติเลยทีเดียวฉะนั้นเถาอาสาวดีจึงเป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจเหล่าทวยเทพทั้งหลายเหล่าทวยเทพทั้งหลายต่างก็จะพากันใจจดจอ่อรอคอยดูผลของเถาอาสาวดีนี้ทิศตะวันตก มีสวนสวรรค์ชื่อน,นันทวันในนันทวันมีสระอยู่สองสระคือมหานันทากับจุลนันทาโบกคาราีในนันทวันสวนนี้จะมีแท่นบรรทมสำหรับจุติของเทวดาภูมิศักย์ใหญ่คือมาตนไหนรู้ตัวว่าจะจุติ ก็จะมาเตรียมตัวจุติกันที่สวนนันทวันแห่งนี้ก่อนจะจุติเหล่าทวยเทพทั้งหลายก็จะพากันมาวอวยพรว่าท่านจากเทวโลกนี้แล้วจงไปสู่สุคติเถิดสุคติของเขาก็คือการได้มาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อสร้างความดีให้ยิ่งยวดกันไปจากนั้นก็พากันกล่าวเชื้อเชิญให้มาสวยสุสโร่มกันอีก อย่างเช่นในเรื่องพระเวสสันดรโพธิสัตว์ครั้งหนึ่งที่เท้าสากาัดเทวราชทราบว่าพระนางพผสดสีเทพนารีจะสิ้นอายุจึงพานางไปสู่นันทวันดุทยานให้พระนางประทับบนแท่นนี้แล้วตรัสบอกนางให้ขอพรสิบประการครันมานางทรงขอแล้วไปบังเกิดใหม่ในโลกมนุษย์แล้ว รนานก็ได้พรทั้งสิบประการสมปรารถนาตามที่พระอินทร์ทรงอนุญาตให้ขอเอาไว้นอกจากนี้แล้วที่นันทะโบกครณียังมีดอกมณฑารบเกิดขึ้นมากมายเป็นต้นไม้ประจำสวนนันทวันดอกไม้นี้เนี่ยหากลูกๆจำได้เคยตกจากสวรรค์ เพื่อมาบูชาพระสรีละของพระพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ดับขันทบรรณิพานดอกบ,บนทารบมีสีเหลืองทองมีรัศมีสวยงามมากมีกลีบเท่าชัดใบไม้ลองเกสอนใหญ่เท่าทานานในระหว่างสะก็มีสะในระหว่างสวนก็มีสะสลับกันไป อยางเป็นระเบียบสวยสดงดงามสะแต่ละสะจะก,กว้างใหญ่ขนาดไม่เท่ากันแต่ส่วนมากก็จะกว้างประมาณ500โยโย์ทางด้านทิศเหนือมีอุทยานสวรรค์เชื่อมิศกวันและก็มีสะขนาดใหญ่สองสะชื่อสุธรรมาโบกรณีกับธรรมาโบกรณี และทิ่ใต้ก็จะมีอุทยานสวรรค์ชื่อปารุศกวันเป็นสวนสวยที่ใหญ่ที่สุดในทิศนี้ซึ่งก็จะมีสะใหญ่สองสะเช่นเดียวกันคือพัทธ,ธากับสุพัทธ,ธาโบกคารณีในระหว่างมิศกวันกับนันทวันคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือจะมีสะบัวชื่อปทุมวันซึ่งมีดอกปทุมสวยงามมากทีเดียว ชาวสวรรค์มักจะพากันไปเก็บดอกปทุมเอาไปบูชาพระเจดีย์พระจุรามณีในวันพระแปดข่ำสิบสี่ข่ำและสิบห้าข่ำเป็นประจำในระหว่างสวนอันธวันกับปารุสกวันคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีสระโบครณีชื่ออุบลวันเป็นสระบัวสายซึ่งขึ้นชื่อลือชามมาก ระหว่างปารุสกวานกับสวนเจรดดาคือทิศอาคาเนก็มีสะนิรุบณวันเป็นสระบัวเขียวบังเกิดขึ้นโดยอำนาจบุญของเทวดาและก็ดึงดูดความสนใจของเหล่าเทพบุตรเทพธิดามมากทีเดียวเพราะทิพย,ยสถานแห่งนี้เนะี่ยเป็นที่ปฏิสถานของพระมหาจุรามณีบุญยสถานอันศักดิ์สิทธ ที่เหล่าทวยเทพทั้งหลายจะพากันนำที่พยบุภามาบูชากราบไหว้อยู่เป็นประจำเป็นการเพิ่มเติมบุญคุศลราศีให้กับตัวเองเพราะชาวสวรรค์ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพุทธศาสนิกชนเมื่อเป็นมนุษย์อาจจะมีความเชื่อที่หลากหลายเพราะความไม่รู้แต่พอขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ก็จะรู้เองว่า ทำบุญในพระพุทธศาสนานี่แหละจึงจะถูกอู่แห่งทะเลบุญคือได้บุญมากที่สุดและเขาก็จะหันกลับมานับถือพระพุทธศาสนากันในระหว่างสวนมิสกวันกับสวนจิตระด,ดาเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศอีสานจะมีสะโบกกรณีชื่อบุญธริกวันเป็นสะดอกบัวขาว ส่วนบุญทะเลกะวันนี้มีต้นปริชัดใต้ต้นปริชัดก็มีบรรดุกรรมพลศิลาอาจซึ่งหลวงพ่อได้ก,กล่าวไว้เมื่อครั้งที่แล้วแล้วี่วนนี้ยังมีสุธรรมาเทวสภาอีกด้วยยิง่งเยื่อไปจากสุธรรมาเทวสภาก็จะมีสระแก้วใสแล้วก็มีสวนป่ามหาวันที่ตรงนี้ มีปราสาทพันหลังบังเกิดขึ้นสำหรับเป็นที่พำน,นักของพระอินทร์และเหล่าทวยเทพภูมิศักิ์ใหญ่ที่เข้ามาเที่ยวชมอุทยานสวรรค์แห่งนี้ที่หลวงพ่อกล่าวมาทั้งหมดนี้นะไม่ใช่มีเนื้อที่เล็กๆนะจ๊ะแต่กว้างใหญ่ไพศาลมากทีเดียวเพียงแต่ชะลอไม้ฟังพอจะจินตนาการตามได้บางเท่านั้นเองอย่างเช่นศาลาขนาดใหญ่หลังหนึ่ง ตั้งตรังงานมีนามว่าศาลาสุธรรมมามีมนทนกว้างขวางใหญ่โตพื้นที่ศาลาล้วนเป็นแก้วผลึกและประดับด้วยแก้วเจ็ดประการมีกำแพงทองล้อมรอบศาลาสวรรค์แห่งนี้อีกเจ็ดชั้นแต่และชั้นก็จะมีเทวสภาขนาดเล็กไปตามลำดับใช้เป็นที่บันทึกสมโนประชากรเทวดา และทำกิจกรรมอื่นๆภายในศาลาสุดธรรมมาเป็นที่ประชุมฟังธรรมของเหล่าเทพยาดาทั้งหลายเมื่อมีการฟังธรรมจึงต้องมีธรรมมาตรซึ่งเป็นธรรมมาตแก้วทต่สวยงามใหญ่หลายวานอกจากนี้ก็มีราชอาทิปเป็นที่ประทับนั่งของพระอินทร์แล้วก็มีที่นั่งของเทพผู้เป็นพระสะหายของพระองค์ ต่อจากนั้นก็เป็นอาสนะของเทพที่มีบุญลดหลั่นกันมาตามลำดับพอพูดถึงความรื่นลมภายในเทวสภาแห่งนี้ก็มีความรื่นลมหาที่ประยับม่ได้หอมอบอวลไรดดอกไม้สวรรค์นา,นานาพันธุ์อยู่ตลอดเวลาที่ตรงนี้ถือว่าเป็นมหาเทวสมาคมและเป็นที่รื่นลมกว่าที่อื่นๆ ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงภาพรวมคร้าวคราของสวรรค์ชั้นดาวดึงเท่าที่เวลาจะอำนวยให้หลวงพ่อได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันนะจ๊ะแต่หากลูกๆอยากเห็นในสิ่งเหล่านี้ก็มีสองวิธีคือหนึ่งเห็นหลังจากที่ละโลกไปแล้วไปสเสวยบุญอยู่ในสุคติโลกสวรรค์อย่างน้อยก็ชั้นดาวดึงหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ปฏิบัติให้เข้าถึงพระธรรมกายเราก็จะได้ไปพบเห็นด้วยตาของตัวเองก่อนตายดังนั้นต้องมันปฏิบัติรมทำใจให้หยุดนิ่งให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในกันให้ได้ถ้าใจหยุดนิ่งได้เรื่องนรกสวรรค์ที่หลวงพ่อได้เรามานั้นจะอยู่ในวิสัยที่เราสามารถไปรู้ไปเห็นได้ เราเป็นสิ่งเกี่ยวพันกับชีวิตการสร้างบารมีของพวกเราอยู่แล้วดังนั้นให้มันนั่งธรรมะการเป็นประจำสม่ำเสมอทำไปจนกว่าจะเข้าถึงพระธรรมกายภายในที่ชัดใสสว่างกันทุกคนนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหน่วยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิน้นให้มีสุขภาพพรรนามัมที่สมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไขา้ให้ครอบครัวอยู่เย็นมนสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างสวัยได้เข้าถึงพระธรรมกายเดยง่ายได้เร็วพลันจงทุกท่านเธริน